สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องมิวทำอะไร วันนี้น้องมิวก็จะพาทุกคนมาลงดันใหม่ ที่เป็นดันเก่า มีชื่อว่าดัน Bios Island ค่ะ ซึ่งดันนี้นะคะจริงๆแล้วเปิดมาได้ประมาณ 1 เดือนแล้ว แต่ที่น้องมิวไม่ได้ทำคลิปลงดันนี้ก็เพราะว่าหลุมไฟนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่จะลงดันนี้ได้จะต้องผ่าน quest หนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า quest Dimensional Travel หรือว่า Flame Basin นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าจะผ่าน quest Dimensional Travel ก็คือเวลต้องมีขั้นต่ำ 140 นะคะ ถึงจะทำได้ แล้วจะต้องไปตีหลุมไฟที่อยู่ในดัน Dimensional Travel แล้วก็ต้องเก็บไอขยะที่มัน drop มาจากแมลงที่เกิดจากหลุมไฟอีก แล้วก็มีหลุมไฟ bug อีก โอ้โห ทุกคนคือแบบลำบากมากเลยนะคะ กว่ามิวจะเก็บครบได้นะ แต่ช่วงนี้รู้สึกเขาจะเริ่ม GM เขาเริ่มมาเสกหลุมไฟให้แล้ว ยังไงก็อย่าลืมไปทำกันนะคะ ก็น่าจะทำได้ง่ายขึ้นแล้วค่ะ ก่อนตั้งแต่แรกที่มิวทำเนาะ นี่เป็นของที่มิวจะเอาลงในดันนี้นะคะ ซึ่งมิวเพิ่งเปลี่ยนของมาใหม่นะ ก็จะลงแบบธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ ก็คือเปลี่ยนเป็นแองทองบวก7นะคะ แล้วก็มัฟหนอนเป็นมัฟหนอนรวมเอจิได้ 12 ใส่การ์ดกระรอกค่ะ สำหรับเงื่อนไขในการลงดันนี้ก็คือเพื่อนๆต้องมีเลเวลอย่างต่ำ 160 นะคะ ดันเนี้ยจะต้องจบให้ได้ภายในเวลา 1 ชั่วโมง แล้วก็ดันนี้รีทุกๆ 23 ชั่วโมงนั่นเอง แล้วก็แค่ 1 คนก็สร้างปาร์ตี้แล้วก็ลงได้เลยนะคะ ของที่ drop จากดันนี้ก็คือ Price of Hero นะคะ เป็นกล่องสมบัติที่เราจะ drop มาจากตัวบอสนั่นเองตัวสุดท้าย ซึ่งพอเราเปิดกล่องสมบัติออกมา Price of Hero ออกมาเนี่ย มันก็จะมีสุ่มของนะคะ ว่าเราจะได้ของอะไรใน 1 ชิ้นในนี้นะ ซึ่งของดีๆในกล่องนี้ก็คงหนีไม่พ้นของสงสัยนั่นเองค่ะ พร้อมแล้วก็ให้สร้างดันแล้วก็กดเข้าดันไปได้เลยค่ะ ดันนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ สามารถมาทำคนเดียวได้เลยนะ Ranger ก็คือดันนี้จะมีทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ โดยที่ชั้นแรกเนี่ยจะมีตัว Orc Baby Wolf Baby แล้วก็ตัวค้างคาวนั่นเองค่ะ เลือดของน้องทั้ง 3 ตัวก็คือจะอยู่ที่ประมาณตัวละ 200,000 ถึง 250,000 เลยนะคะ ค่อนข้างเยอะเลย ต้องใช้ damage ที่เยอะพอสมควร แล้วก็อีกอย่างก็คือแต่ละตัวเนี่ยก็จะแพ้ธาตุไม่เหมือนกันด้วยนะคะ โดยที่ตัว Orc Baby เนี่ยจะแพ้เป็นธาตุไฟนะ ส่วนตัว Baby Wolf จะแพ้เป็นน้ำ แล้วก็ตัวค้างคาวจะแพ้เป็นตัวลมนะคะ ซึ่งชั้นที่ 1 เนี่ยจะมีมอนรวมกันอยู่ที่ประมาณ 80 ตัว แบ่งเป็นตัว Orc Baby 30 ตัว Wolf Baby 30 แล้วก็ตัวค้างคาว 20 นะคะ ก็ต้องเก็บให้ครบทั้ง 80 ตัวก่อนถึงจะไปอีกชั้นที่ 2 ได้ค่ะ วิธีเคลียร์มอนให้ครบโดยที่ไม่ต้องมาเก็บย้อนหลังนะคะ ก็คือง่ายๆเลยก็คือให้เคลียร์ทาง ด้านล่างก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไล่ขึ้นไปเป็นข้างบน แล้วก็ไปทางขวาเนาะ บนก่อนแล้วก็ล่าง แล้วก็ค่อยออกไปทางขวาค่ะ ก็คือชั้น 1 กับชั้น 2 ก็จะเคลียร์คล้ายๆกันเลยนะคะ เพราะแบบจะคล้ายๆกัน แล้วคือใน map minimap ของเรามันจะไม่แสดงลักษณะแบบนี้เนาะ เราก็ต้อง พยายามจำรูปแบบการเดินเอาไว้ค่ะ แต่ถ้าใครจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็คือเดินไล่ หามอนไปเรื่อยๆให้ครบทุกห้องอะค่ะ แล้วพอตอนท้ายๆเหลือมอนประมาณ 10 กว่าตัว มันก็จะมีข้อความขึ้นข้างบนนะคะ บอกว่ามอนเหลือกี่ตัวกี่ตัวแล้ว ถ้าเราฆ่าจนครบปุ๊บ วาร์ปต่อไปไปชั้นต่อไปก็จะเปิดนั่นเองค่ะ เคล็ดไม่ลับสำหรับ Ranger ที่มาคนเดียวนะคะ ก็คือให้ลากมอนมารวมกันเยอะๆค่ะ แล้วก็ Camouflage แล้วก็ยืนห่างๆนะคะ กลุ่มมอนแล้วก็ Arrow ได้เลยค่ะ แล้วก็ Camouflage อีก แล้วก็ Arrow ค่ะ Camouflage Arrow แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ มันก็จะช่วยในการรวบรวมมอนแล้วก็ฆ่ามอนได้เร็วขึ้นค่ะ และประหยัด SP ในการใช้ skill Arrow ได้ มากยิ่งขึ้นนั่นเอง พอเราเคลียร์มอนเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็จะมีข้อความขึ้นนะคะ ว่าให้เราไปยังวาร์ป นี่ก็จะมีวาร์ปเปิดให้เราไปยังชั้นต่อไปนั่นเองนะคะ ชั้นนี้ก็จะคล้ายกับชั้นเมื่อกี้เลยนะคะ คือเดินเหมือนกันเลย แล้วก็วิธีการยิงก็เหมือนกันเลยนะคะ แต่แตกต่างตรงที่มอนในชั้นนี้จะเป็น Orc Warrior ค่ะ แล้วก็มีหมาป่า แล้วก็จะมีปลานั่นเอง โดยมอนในชั้นนี้ก็จะมีเลือดที่เยอะขึ้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าถึง 300,000 เลย แล้วก็มอนก็จะแพ้ธาตุเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือตัวออกเนี่ยแพ้ไฟ ตัวหมาป่าแพ้น้ำ แล้วก็ตัวปลาจะแพ้ลมนั่นเอง จำนวนมอนก็จะมีเหมือนเดิมก็คือออกอยู่ที่ 30 หมาป่า 30 แล้วก็ปลาอยู่ที่ 20 นั่นเองค่ะ แนวทางการยิงก็เหมือนเดิม ลากแล้วก็ลากไปเยอะๆ รวมกันแล้วก็ Camouflage Arrow แล้วก็เดินไปหน่อย Camouflage Arrow ประมาณนี้นะคะ เก็บให้หมดครบทุกตัว 80 ตัวแล้วก็วาร์ปก็จะเปิดนั่นเองค่ะ พอเราจัดการครบทุกตัวนะคะ ก็จะมีข้อความขึ้นนะคะ บอกว่าเราฆ่าครบแล้ว แล้วก็ให้เราไปที่วาร์ปได้เลยนะ พอเราเข้าวาร์ปต่อไปก็จะเป็นชั้น3 เป็นชั้นบอสแล้วนะคะ ในชั้นบอสก็จะมีมอนอยู่3แบบ ก็คือมีตัว ออกซอมบี้ มีตัวเวลิตนะคะ เป็นหมาเนาะ แล้วก็มีตัวเมกาโลดอนที่เป็นปลานั่นเอง มอนแต่ละตัวก็คือจะแพ้เป็นตัวธนูเงินกับธนูไฟ แต่มิวก็แนะนำเป็นธนูเงินไปเลยดีกว่านะ เพราะว่ามันจะยิงได้ทุกตัวเลย แล้วก็บอสก็แพ้เป็นธนูเงินด้วยค่ะ เลือดของมอนก็จะอยู่ที่ 300,000 กว่า ไปจนถึง 370,000 เลยนะคะ คือค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ ห้องบอสก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือก็จะมี NPC คุยกันเนี่ย แล้วเดี๋ยวบอสก็จะโผล่ออกมานะ คือให้ทุกคนน่ะยืนทางซ้ายล่างนี้นะคะ จะไปยืนข้างบนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีลูกน้อง หรือว่าพวกมอนน่ะเกิดข้างบนนะคะ ก็ให้ยืนประมาณตำแหน่งนี้เนาะ อย่าไปยืนตรงกลางข้างบนอันตรายค่ะ เดี๋ยวเกิดลูกน้องมันเกิดขึ้นมาเนี่ยจะโดนลุมเอาง่ายๆนะคะ มอนจะเกิดทั้งหมด3 wave นะคะ wave แรกจะเป็นออกซอมบี้ก่อนจะมี 28 ตัวเนาะ wave ต่อไปจะเป็นตัว เวลิตนะคะ ก็จะมี 28 ตัวเหมือนกัน แล้วก็ wave ที่3 ก็จะเป็นตัวเมกาโลดอนตัวปัน ก็จะมี 28 ตัวเหมือนกัน ก็ค่อยๆเคลียร์ไปทีละ wave วิธีการเคลียร์ก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะ arrow แล้วก็ camouflage arrow camouflage แต่ก็อย่าปล่อยให้ตัวเองโดนลุมได้ง่ายๆนะคะ พยายาม arrow ไปแล้วก็ย้ายตำแหน่ง camouflage ประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ พอเราเคลียร์มอนเสร็จแล้วก็เตรียมตัวนะคะ buff เตรียมของให้พร้อมนะ เจอกับ BOSS นั่นเอง BOSS ตัวนี้จะมีเลือดอยู่ที่ 50 ล้านเลยนะคะ ก็ BOSS เนี่ยจะเดินค่อนข้างช้านะ ก็คือเราสามารถใช้ธนูธรรมดาทำ SPD 193 แล้วก็ยิงล็อกขา BOSS ได้เลยนะ หรือไม่งั้นก็ใช้ธนูใยในการยิงได้เลยค่ะ ก็สามารถจัดการ BOSS ตัวนี้ได้ง่ายๆเลย ถ้าใคร damage น้อยก็อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดใคร damage เยอะก็อาจจะใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ของน้องมิวเนี่ย น้องมิวจะใช้เป็นธนู Gigantic Bow นะคะ off crit damage 18% ส่วนหมวกก็เป็นหมวกธรรมดานี่แหละ แองทองบวก7แล้วก็มัฟหนอนเป็นมัฟหนอนรวม AGI 12 เพื่อให้มิวจะได้มี SPD 193 นั่นเองค่ะ ไปเลย ไปรับชมได้เลย ก็สำหรับใครที่ลงดันนี้นะคะ ก็ เตรียม buff ให้พร้อมนะ แล้วก็ถ้าไม่ได้ใช้ธนูใยแล้วก็ การที่จะใช้ธนูอื่นในการยิง BOSS อ่ะ จะต้องรักษาระยะห่างนะคะ ระยะที่พอสมควรนะ ทำ SPD ให้ได้ 193 แล้วก็ยิง BOSS ได้เลย อย่าลืมชนแก้วด้วยนะ หรือว่าใช้ธนูเงินก็ได้ค่ะ ในการยิง BOSS นี่น้องมิวยืนใกล้ไปนิดนึงนะ เนี่ย ต้องพยายามรักษาระยะห่างค่ะ ให้มันอยู่ห่างหน่อย ประมาณนี้ก็ได้ ก็คือ เพื่อไม่ให้ BOSS เนี่ยเข้ามาใกล้เรา พอ BOSS เข้าใกล้เราอ่ะ มันจะใช้ skill ใส่เรานะคะ ซึ่งค่อนข้างแรงเลยนะ ดังนั้น ถ้าเราไม่ได้ใช้ธนูใยเราใช้ธนูปกติ อย่างน้องมิวใช้ Gigantic เพื่อความแรง น้องมิวก็เลยต้องเนี่ยรักษาระยะห่าง BOSS มันจะค่อยๆเดินเข้ามา ถ้ามันเดินเข้ามาใกล้เกินไปก็ต้องทิ้งระยะห่างแล้วก็ ยิงใหม่นะคะ BOSS จะเดินช้านะคะ แต่ก็ถ้าระยะห่างไม่พอเนี่ย มันก็จะเดินเข้ามาหาได้นะ ก็ต้องพยายามหาระยะที่มัน ยิงให้มันแบบ BOSS ไม่สามารถเดินเข้ามาหาเราได้ง่ายๆค่ะ แต่ก็ถ้ามันเดินเข้ามาเราก็แค่เดินทิ้งห่างมันไปแล้วก็ยิงใหม่ แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ มันก็จะประมาณนี้นะ แต่จริงๆถ้าจะให้ง่ายเลยก็ใช้เป็นธนูใยยิงเลยก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นธนูใยแล้วก็มันก็ล็อก BOSS ได้ แต่ก็อย่างที่น้องมิวบอก เพราะว่าเซตที่น้องมิวใส่อ่ะ มันเป็นเซตที่ damage มันน้อย มันเป็นเซตราคาประหยัดเนาะ ตัวเองทองบวก7แล้วก็มัฟหนอนเนี่ย มันไม่ได้เพิ่ม damage เท่าหมวกเสือหรือว่าปีกดำเนาะ งั้นน้องมิวก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้ธนู Gigantic เพื่อความแรงขึ้นค่ะ ประมาณนั้นเนาะ ก็จำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะว่าถ้าใช้ธนูใยยิงมันก็ว่าจะจบ BOSS ช้าหน่อยอะค่ะ damage มันจะน้อยกว่าเนาะ นี้ก็คือถ้า Fear Beast หมดหรือว่าถ้า skill อะไรหมดเราก็สามารถขี่ม้าแล้วก็หลบบอสไปเติมก่อนแล้วค่อยกลับมายิงก็ได้ค่ะ บอสตัวนี้ไม่ค่อยยากค่ะ จริงๆมันก็เหมือนบอสกระสอบทรายแหละทุกคน เอาไว้ฝึก damage ของเรานะ ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะคะว่าเพื่อนๆอยากจะเลือกแบบไหนเนาะระหว่างว่าใส่ของแบบไม่ได้แพงมาก solo เนี่ยอาจจะต้องกด buff เยอะหน่อยนะเพื่อที่จะได้จบหรืออาจจะไม่กด buff แต่อาจจะจบดันช้าหน่อยหรือว่าอาจจะเลือกที่จะไม่กด buff แต่ไปเป็นตี้เป็นปาร์ตี้เป็นทีมก็ได้ค่ะให้มีบีคอยซับก็ได้อย่างนั้นก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครที่มีงบแล้วก็ไม่อยากกด buff เยอะก็อาจจะซื้อของแพงๆราคาแพงๆเลยก็ได้ค่ะได้หมดเลยก็แล้วแต่ความพึงพอใจนะว่าเราอยากจะทำแบบไหนเนาะซึ่งจริงๆก็คือมันก็จบดันได้เหมือนกันมีโอกาสลุ้นของ rare ได้เหมือนกันแล้วก็จบบอสได้มีสิทธิ์ลุ้นการ์ดบอสได้เหมือนกันนะคะก็นี่นะคะ Price of Hero นะมีลองเปิดดูว่าได้อะไรนะ โอ้ my god ได้ยาแอดค่ะ <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการลงดันแบบ solo โดยใช้ของที่น้องมิวเปลี่ยนใหม่นั่นเองเป็นของที่ราคาประหยัดไม่แพงนะคะก็คือหมวกเองบวก7ก็แค่500เองนะแล้วก็มัฟเอจิบวก12ก็แค่500เหมือนกันนะคะยังไงก็หวังว่าทุกคนจะได้แนวทางในการเล่นนะคะแล้วก็ได้รับความเพลิดเพลินในคลิปนี้นะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับช่องน้องมิวด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าน้องมิวจะมาทำอะไรวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ